ข่าวดีแชร์ได้
แจกแว่นตาผู้สูงอายุ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ เป็นเรื่องราวดีๆของคุณธนวัฒน์ยอดใจที่ได้มามอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ ใส่ใจสุขภาพผู้สูงอายุ
วันนี้มาแจกสายตาผู้สูงอายุครับ ที่จะ ดูแลสุขภาพตาให้เขานายกธนวัฒน์ ใหญ่ครับ
ที่วัดไว้รอบนี้746ค่ะ
แจกหมดทุกคน
เป็นโครงการที่ดีสำหรับผู้สูงอายุได้เข้ามาตรวจวัดสายตา และรับแว่นตาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการมองเห็น และใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข